สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ปิยบุตรจับโป๊ะไอโอ ซัด ชายหัวเกรียนเพียบ แอบดักถ่ายรูป ปล่อยข้อมูลธนาธรที่สนามบิน นายปิยบุตร แสงกนกกุล เลขาธิการคณะก้าวหน้า เขียนข้อความผ่านทางทวิตเตอร์เปิดเผยว่า ที่สนามบินสุวรรณภูมิ มีชายหัวเกรียนจำนวนมากไปดักรอถ่ายรูปธนาธรเดินทางไปประเทศฝรั่งเศส เป็นตัวแทนทีมไทย ร่วมแข่งขันวิ่งเทรลรายการดังของโลก โดยระบุว่า เมื่อวานดร. IO 2 คน ปล่อยข่าวเที่ยวบินของธนาธร แล้วข้อความนี้ก็ว่อนในกรุ๊ปไลน์ต่างๆ วันนี้ที่สนามบินสุวรรณภูมิ มีชายหัวเกรียนจำนวนมากไปดักรอถ่ายรูปธนาธรเดินทาง บังเอิญว่าในยุคสมัยนี้ มีไม่กี่อาชีพที่ถูกบังคับให้ตัดหัวเกรียนเสียด้วย ต่อมาดร. IO 2 คน ก็โพสต์ภาพธนาธรที่สนามบิน แล้วทันใดนั้นก็มีทวิตเตอร์แปลกๆอีกหลายบัญชี โพสต์ข้อความเดียวกัน รูปเดียวกัน อ้างว่าเพื่อนปิยบุตรส่งมาให้ แหม บังเอิญว่าผมไม่มีเพื่อนทำงานอาชีพที่ถูกบังคับให้ตัดหัวเกรียนซะด้วย คนพวกนี้เอาข้อมูลการเดินทางส่วนบุคคลออกมาเปิดเผยได้อย่างไร ข้อมูลมาจากหน่วยงานของรัฐไหน ละเมิดสิทธิในความเป็นอยู่ส่วนบุคคลหรือไม่ และชายหัวเกรียนจำนวนมาก ทำไมต้องไปรอดักถ่ายรูปธนาธรที่สนามบิน เจ้าหน้าที่รัฐกินภาษีประชาชนมีหน้าที่แบบนี้หรือ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ